ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังต่อไปครับ ขอบคุณครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ เราจะปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าโลกของเรานั้นมันผันแปรและเปลี่ยนผ่านจากรุ่นสู่รุ่นอย่างรวดเร็วมาก และในบางครั้งสิ่งที่เรียกว่าทันสมัยที่สุดในปีที่แล้ว ก็อาจจะเก่าคร่ำคร่าในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า และก็ด้วยการพัฒนานวัตกรรมเหล่านั้น สังคมโลกก็ต้องก้าวข้ามผ่านตามไปด้วยเช่นกันครับ และเรื่องบางเรื่องนะครับ ที่เป็นอัตลักษณ์ที่เป็นต้นกำเนิดมาแต่บรรพชน ก็ต้องเก่าแก่ล้าสมัยตามกาลเวลา ก็คือศิลปะวัฒนธรรมนี่แหละครับ และท่ามกลางโลกยุคใหม่ เอกลักษณ์ของไทยก็ต้องพัฒนาตามไปด้วยใช่ไหมล่ะครับ เราพัฒนากันมาจนทำให้ประเทศไทยนั้นติดหนึ่งในสิบประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมมากที่สุดในโลก คือประเทศไทยของเราติดอยู่ในอันดับที่เจ็ดของโลกนั่นเองแหละครับ และก็เป็นที่สองของเอเชียอีกด้วย รองมาจากอินเดีย โดยที่มีญี่ปุ่นเป็นอันดับที่สามของเอเชียครับ และนี่ก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้วนะครับ ว่าการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมของไทยเรา จนกลายเป็นอัตลักษณ์ไทยที่สังคมโลกส่วนใหญ่ที่เขาเจริญแล้ว ซึ่งสติปัญญาเขายอมรับกันนั่นเองแหละครับ จากการที่มีประเทศข้างบ้านอย่างเขมร ที่มาละเมิดลิขสิทธิ์ของคนไทยในแทบจะทุกเรื่องนั้น มันก็ไม่พ้นจนกลายเป็นความขัดแย้งต่างๆตามมา จนมีการมาตามหาถิ่นกำเนิด ตามหาที่มาของคนในยุคโบราณ ว่าในแถบถิ่นนี้นั้น บรรพบุรุษของใครมาก่อนใครนั่นเองครับ และจากเรื่องนี้เราคนไทยก็อยากจะทราบใช่ไหมครับ ว่าเราเป็นใครมาจากไหนกันแน่ ถึงแม้ว่าจะได้ชื่อว่าเป็นคนไทย แต่ทุกคนนั้นก็ย่อมมีความแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา เชื้อชาติ สำเนียงภาษา ความเชื่อ และวัฒนธรรมอื่นๆ อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งความแตกต่างเหล่านี้ ตัวเราเองนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนด แต่เป็นสิ่งที่ได้รับมาจากบรรพบุรุษของเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะหาคำตอบว่าเราเป็นใคร ก็จำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะต้องค้นหาคำตอบให้ได้ว่า บรรพบุรุษของเรานั้นสืบเชื้อสายมาจากไหนกันแน่ ใช่ไหมล่ะครับ และในประเด็นนี้ก็ได้มีนักวิชาการหลายท่านเลยทีเดียว ได้มีการศึกษากันมานานแล้วนะครับ ว่าบรรพบุรุษของคนไทยมาจากไหน ซึ่งแนวคิดหลักๆ ที่หลายคนก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้กันมาบ้าง ในวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งหลักๆแล้วก็มีอยู่สามทฤษฎีด้วยกันครับ บางทฤษฎีก็เชื่อว่าคนไทยอยู่ที่นี่กันมานานแล้ว ดินแดนแถบนี้เป็นเมืองท่าที่มีคนหลากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ แล้วก็ดัดแปลงวัฒนธรรมต่างๆที่รับมา จนเป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมของไทยเอง ในขณะที่บางทฤษฎีนะครับ ก็ว่าคนไทยนั้นมาจากทางตอนใต้ของจีน จากหลักฐานจากชนเผ่าในแถบนั้น พบว่าภาษาวัฒนธรรมและความเชื่อบางอย่างที่มีความคล้ายคลึงกันกับคนไทยในปัจจุบันครับ และอีกทฤษฎีหนึ่งที่เชื่อว่าคนไทยนั้นมาจากคาบสมุทรมาลายู แล้วก็มีงานวิจัยครับ ว่าพบความคล้ายคลึงกันระหว่างคนไทยกับคนฟิลิปปินส์ ซึ่งเชื่อว่าคนไทยนั้นมาจากมาลายูก่อนจะอพยพไปทั่วทุกภูมิภาคนั่นเองครับ และทั้งสามทฤษฎีนี้ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังล่ะครับ เชื่อแบบไหนกันแน่ เพราะอารยธรรมของคนไทยเรานั้นไม่ได้มีจุดเริ่มต้นที่กรุงสุโขทัยแบบที่ในหนังสือเรียนนะครับ และหากจะสืบค้นที่มาที่ไปแล้ว เราก็คงจะย้อนกลับไปไกลกว่านั้นหลายพันปีเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่ยุคประวัติศาสตร์ของมนุษย์จะเริ่มต้นขึ้น และในปัจจุบันการศึกษาหาบรรพบุรุษของมนุษย์ ก็ได้ใช้เทคโนโลยีทางด้านพันธุศาสตร์ หรือเจเนติก ที่มาสืบจาก ดี เอ็น เอ ไมโทคอนเดรีย ที่ทำหน้าที่ส่งทอดพันธุกรรมผ่านแม่มารุ่นสู่รุ่น ทำให้เรานั้นเห็นการเดินทางเคลื่อนย้ายของผู้คนกลับไปได้ไกลมากขึ้นนั่นเองแหละครับ แล้วหลายท่านก็จะต้องมีคำถามใช่ไหมล่ะครับ เมื่อสืบจาก ดี เอ็น เอ แล้ว คนไทยเรามาจากไหนกันแน่ ในปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ได้มีงานวิจัยฉบับหนึ่งที่ศึกษา ดี เอ็น เอ โบราณ ว่าคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แท้ที่จริงแล้วเป็นใครมาจากไหน ซึ่งงานวิจัยนั้นมีชื่อว่า The Prehistoric Peopling of Southeast Asia โดยมีรองศาสตราจารย์วิภูกุตนันท์นะครับ อาจารย์ภาควิชาชีววิทยา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่เป็นหนึ่งในทีมนักวิจัย ร่วมกับนักวิจัยกว่า เจ็ดสิบ คนทั่วโลกครับ และผลการศึกษาโครงกระดูกมนุษย์ยุคหิน และยุคโลหะ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วพบว่ามีพันธุกรรมที่ใกล้ชิดกับประชากรที่พูดภาษาออสโตรเอเชียติก ซึ่งก็เป็นกลุ่มภาษามอญ ลัวะ ปะปากยอครับ สำหรับการศึกษา ดี เอ็น เอ โบราณในปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ได้รวมทีมกับนักวิจัยหลากหลายสถาบันทั้งไทยและต่างประเทศ ซึ่งศึกษากระดูกหูส่วนเพทรอส จากแหล่งโบราณคดีแมนบักจากประเทศเวียดนาม สมัยอายุ สี่พันหนึ่งร้อย ถึง สามพันหกร้อย ปีมาแล้ว หนุ่ยเนียบจากประเทศเวียดนาม สมัยสำริดอายุ สองพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ปีมาแล้ว และโอเคอีวันจากประเทศพม่า ในสมัยหินใหม่ตอนปลาย อายุ สามพันสองร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้ว บ้านเชียงจากประเทศไทย ในสมัยหินใหม่ตอนปลาย ถึงยุคเหล็ก อายุ สามพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว และวัดคำนูจากประเทศกัมพูชา สมัยโลหะ อายุ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้วนั่นเองครับ และเมื่อเปรียบเทียบการศึกษาของอาจารย์วิภู เรื่อง ดี เอ็น เอ ของคนไทยในแต่ละภาคที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบเก้า จากค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งก็พบว่าคนไทยภาคเหนือนั้นมี ดี เอ็น เอ ที่คล้ายกับชาว สิบสอง ปันนาในทางตอนใต้ของจีน คนไทยอีสานมี ดี เอ็น เอ ที่ผสมกันระหว่างมอญกับเขมร ส่วนคนไทยภาคกลางและภาคใต้มี ดี เอ็น เอ ของชาวมอญและชาวอินเดียทางตอนใต้ ซึ่งก็อาจจะกล่าวได้ว่าคนไทยมีความหลากหลายของ ดี เอ็น เอ ที่สูงมากๆนั่นเองแหละครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อสืบค้นทาง ดี เอ็น เอ จะพบว่าคนไทยในพื้นที่ต่างๆ สืบเชื้อสายที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ครับ และก็มีต้นกำเนิดที่หลากหลายเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันครับ ซึ่งก็เป็นหลักฐานอันชัดเจนว่ามนุษย์ในสมัยใหม่อย่างเราๆนั้น ได้มีการอพยพโยกย้ายข้ามพื้นที่กันไปมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วล่ะครับ แต่ถ้าหากเราจะสืบย้อนกลับไปไกลกว่านั้น เราก็จะเห็นว่าก่อนที่มนุษย์จะมีความหลากหลายและมาผสมปนเปกันในปัจจุบันนั้น เราล้วนมีถิ่นกำเนิดมาจากที่เดียวกันครับ และถ้าหากเราจะค้นกลับไปในรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนก็ตามนะครับ ว่าสืบเชื้อสายมาจากใคร และจะพบว่ามีร่องรอยของ ดี เอ็น เอ ของชาวนิกรอย หรือคนในแถบถิ่นแอฟริกาอยู่ในตัวเสมอครับ เพราะมนุษย์โฮโมเซเปียนส์อย่างเราๆนี้ มีต้นกำเนิดอยู่ที่กลางทวีปแอฟริกาเมื่อราวๆ ห้าแสน ปีมาแล้วครับ ก่อนที่จะได้พัฒนาเป็นมนุษย์สายพันธุ์ก่อนหน้า และค่อยๆเดินทางเคลื่อนย้ายไปตามพื้นที่ต่างๆทั่วโลก ทั้งยุโรป เอเชีย อเมริกา ไปจนถึงออสเตรเลีย ซึ่งพัฒนาเชื้อสายและวัฒนธรรมของตัวเองจนเกิดความหลากหลายขึ้นในโลก และเมื่อราว หกหมื่น ปีก่อน มนุษย์สมัยใหม่ก็ได้เดินทางเข้ามาในแถบถิ่นในเขตพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นครั้งแรก และในประเทศไทยเราเองก็ยังคงมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีเชื้อสายชาวนิกรอยอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือชาวมานิครับ ที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทย โดยเชื่อว่าพวกเขานั้นอาศัยอยู่ที่นี่มาอย่างน้อย สี่หมื่น ปีแล้ว จากนั้นจึงเริ่มมีมนุษย์ได้พัฒนาตัวเองขึ้น ให้มีความหลากหลายจากพื้นที่อื่นๆ เพื่อเคลื่อนย้ายเข้ามาสมทบ จนเกิดเป็นความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมในพื้นที่นี้นั่นเองแหละครับ ดังนั้นนะครับ จากการสืบค้นใน ดี เอ็น เอ เพื่อที่จะย้อนรอยเวลาและการเดินทางของคนไทย ว่าตกลงแล้วเรามาจากไหนกันแน่ ก็จะพบว่าคนไทยนั้นมีความหลากหลายทางเชื้อชาติเป็นอย่างมากครับ แต่ในความหลากหลายทางเชื้อชาตินี้ ถ้าเราสืบย้อนกลับไปเรื่อยๆ ก็จะพบว่าเราทุกคนนั้นไม่ว่าเชื้อชาติใดก็ตาม ล้วนมาจากที่เดียวกันทั้งสิ้น ดังนั้นนะครับ มันจึงอาจไม่ใช่เรื่องที่สำคัญว่าเราจะมาจากไหน แต่ที่สำคัญนะครับก็คือความเข้าใจในความแตกต่างของสังคมนั่นเองแหละครับ และในความคิดของผมนะครับ ใครอยู่ตรงไหนหรือใครมาก่อนใครนั้น มันจะสำคัญมากไปกว่าคนในปัจจุบันได้ยังไงล่ะครับ เอาแค่เพียงในปัจจุบัน เราพัฒนาไปในแบบไหน เรามาต่อยอดจากคนยุคก่อนอย่างไร และจะพาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปได้ยังไงต่างหากล่ะครับ ไม่ใช่แต่จะมายึดติดแต่เพียงกำแพงโบราณ ที่ตัวเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นบรรพบุรุษของตัวเองจริงหรือไม่ ใช่ไหมล่ะครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ